อ่ะกลับมาอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกสุดท้ายนะสามเรื่องสั้นๆเราจะใช้เวลาตอบคำถามจากคุณผู้ชมนะ สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนใส่เสื้อเลย Save Pornhub คุณผู้ชมรู้จัก Pornhub ใช่ไหมก่อนจะให้จัด Pornhub คือเว็บไซต์ที่รวบรวมแหมไม่ต้องใช้คำว่า
เว็บหนังโป๊จบ
เออไม่ต้องใช้หนังผู้ใหญ่หนังโป๊ค่ะเราสามารถเลือกเลยว่าชายหญิงหญิงชายชายชายหมู่คณะคนแก่และเด็กได้หมดและทำได้แม้กระทั่งก๊อปไปสมัครจำได้ไหมอาจารย์เราเคยทำเรื่องที่คนไปได้กันที่เกษตรที่มอเกษตรเราสมัครเลยแล้วเราก็บอกว่าเรื่องของเราคือเราจะได้กันตามที่สาธารณะใครที่ชอบแบบนี้เข้ามาดูปรากฏว่ากระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจและสังคมแบนโอ้โห
ก็มันผิดกฎหมาย
คนก็ประท้วงกันใหญ่เลยอาจารย์
คือคนประท้วงตรงนี้นะพี่ไม่พี่ไม่สนใจเรื่องประท้วงแต่พี่จะเอามารวมกับภาพม็อบ
ช่างมันใช่อ่ะ ครับ อ่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วอันที่หนึ่งนะเรากำลังพูดเรื่องเรื่องการปิดเว็บ Pornhub ซึ่งบางประเทศเนี่ยมันเป็นถูกกฎหมายแต่มันผิดกฎหมายประเทศไทยตอนที่สองที่ก็ถามไว้มันมีม็อบที่เกิดขึ้นที่เดินจากสยามมิตรทาวน์ไปสีลมว่าด้วย แอล จี บี ที คิว และอื่นๆอาจารย์เชิญครับ
อ่ะ ที่หน้าโรงเรียนเตรียม
ครับผม
สอนเพศศึกษาต้องสอนเรื่องท่าด้วย
แปลกเป็นเป็นเป็นประโยคที่แปลก
อ่าพ่อบอกว่ามันไม่ใช่แค่ของผู้ชายใส่ของผู้หญิงจบๆกันต้องดูด้วยว่าท่าไหนดี มันอยู่ในม็อบนะ
เขาพูดเรื่องอย่างนี้เลยเหรอ
เขาพูดอย่างนี้เลยอ่ะอีกคนหนึ่ง
ครับ
ถ้าลูกอยากจะไปเป็นกะหรี่แม่ต้องยอมรับได้
โอ้ตาย อ่ะไหนมีอะไรอีกอาจารย์
อ่ะ แล้วก็เสร็จแล้ว สิ่งนั้นเป็นของเขาเขาพูดคำเลยคำนั้นเลยนะ
อ่า อ่า
อ่าเป็นของเขาเขาจะทำอะไรกับตรงนั้นก็เรื่องของเขา
นี่นักเรียนหญิงหรือนักเรียนชายครับ
นักเรียนหญิง
อ๋อเขาพูดว่าหลีเป็นของเขาหลีนะฮะหนูไม่ได้พูดหยาบกับใครนะอ่า
อ่า แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็เรียกร้อง
ครับ
ให้การขายตัวเป็นสิ่งถูกกฎหมาย
อ่า
ใช่ไหม แล้วเขาบอกมาประชุมนี้มาชุมนุมเนี่ย
ครับ
นอกจากมาชุมนุมแล้วขอให้ได้ผัวฝรั่งกลับบ้าน
แหมไม่อยากพูด
แล้วก็สุดท้ายไอ้เรื่องที่อันเนี้ย ต้องฟังเพลงที่เขาบอก ฉันจะแรดฉันจะร่านก็เรื่องของฉัน ทั้งหมดเนี่ย เลยมีคนก็บอกตกลงเนี่ยไอ้สามข้อนี่มันลบเลือนไปแล้วนะ มันกลายเป็นเรื่องเพศนะ
ขอร้องแล้วเราก็ไม่ใช่เรื่อง แอล จี บี ที คิว แล้วนะเป็นเป็นเรื่องหนูอยากแรดอะค่ะ
ไม่ใช่ หนูอยากแรดหนูอยากขายตัว
อ๋อเหรออืม
นะคะ หมีเป็นของหนู
อ่าหมีเป็นหมีเป็นของหนูหลีเป็นของหนู
อ่าเพราะฉะนั้นหนูจะทำอะไรกับหมีหนูก็ได้เออ
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ สงสารคนที่อยู่กระบวนหลังๆแล้วไปเดินด้วยนะรู้หรือเปล่าเขากำลังพูดเรื่องนี้กันถูกไหมอาจารย์
หนูจะแลดหนูจะล่านก็เรื่องของฉันฉันจะแลดฉันจะล่านก็เรื่องของฉันเนื้อเพลงก็ประมาณนี้ถ้าเปิดออกมาจะได้ยิน
เอาอย่างนี้อาจารย์ ว่าด้วยกฎหมายไทยเนี่ย การเข้าไปในเว็บโป๊อะ มันผิดกฎหมาย ดังนั้นมันก็เป็นปกติเนาะที่เราอยู่ในกฎหมายไทยมันก็จะต้องปิด
อือหือ
ถูกไหม
อืม
โวยวายทำไมก่อนงบงง
ก็เขากำลังเรียกร้องเสรีภาพทุกเรื่องไง
อ๋อ
มันเป็นส่วนหนึ่งของเสรีภาพ
ในเส ในความที่เราจะมีเสรีภาพทุกเรื่องไม่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ไม่ได้
บางเรื่อง ไม่งั้นไม่
นี่ฝรั่งนะก๊อฟก็รู้
ครับ
อายุไม่ถึงยี่สิบซื้อเหล้าไม่ได้นะ
อ่าห้ามไม่ได้
ซื้อบุหรี่ไม่ได้นะ
ซื้อไม่ได้
เข้าผับเข้าบาร์ไม่ได้นะ
ประเทศไทยพยายามทำแต่ก็ยัง
เป็นบ่อยในการที่จะเสิร์ฟ ถ้าเกิดว่าจะต้องเสิร์ฟเหล้าต้องอายุเกินกว่ายี่สิบถึงจะเสิร์ฟเหล้าได้นะ เห็นไหม
คือเขาเป็นประเทศที่มีเสรีภาพมากๆนะแต่แต่เขาใช่นะก็บอกมันมีกฎระเบียบมันมีตั้งหลายอื่น
แต่เขาก็มีระเบียบ ใช่ แล้วหนังเขาเนี่ยนะ
ครับ
มีเรทเลยนะอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่นะถ้าเกิดอายุต่ำกว่าแล้วเข้าไปนี่มีเรื่องเลยนะ
อ่า บ้านเราก็พยายามทำ
ทำไม่ได้
ก็ ก็แค่บอกก่อนว่าเด็กอายุสิบสามต้องมีพ่อแม่ดูนะแต่เด็กก็เปิดพ่อแม่ไม่รู้อยู่ไหนนะก็ดูไป จบเรื่องนี้ยังไงดีแล้วครับอาจารย์พรทัพกับประท้วงม็อบ แอล จีบีที
เอาอย่างนี้เราก็ต้องคิดว่าเสรีภาพทุกอย่างมีขอบเขต
เนี่ยครับ อ่า
ถ้าเกิดเสรีภาพไม่มีขอบเขตป่านนี้วุ่นวายหมดแล้ว
ก็ว่านี้ดี เนาะมันจะเอาสิทธิเสรีภาพอย่างเดียวไม่ได้นะอาจารย์เนาะ
เราจะให้เด็กอายุสิบกว่าไปซื้อเหล้าเหรอ
ไม่ได้บุหรี่ก็ซื้อไม่ได้ห้ามซื้อ
เออฝรั่งนี้ไม่ได้เลยทั้งบุหรี่ทั้งเหล้า
โดนปรับปิดร้านกันเลยนะอาจารย์
ใช่
บ้านเราตอนเด็กๆก็ยังเคยไปซื้อเลย
อย่างพวกเราหน้าเด็กๆเนี่ยเวลาไปเข้าคาสิโนอ่ะขอดูบัตร
ขอขอใช่ขอดูเลยขอดูเลย
อายุไม่ถึงก็ไล่ออกนะ
ใช่อ้าวงี้ อะไรที่มันผิดกฎหมายอ่ะเขาปิดก็
จะไปว่าเขาเลย
มันสมควรแก่เหตุที่จะปิดอะเนาะเออ
เขาทำตามกฎหมาย
อ่ะไปเรื่องนี้เมื่อกี้พูดไว้อาจารย์สำนักงานอาหารและยาไต้หวันเนี่ยสุ่มตรวจชาและพริกไทยของไทยปรากฏว่ามันไม่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย แล้วมันก็พอมันถูกบอกมาแบบนี้อาจารย์
มันไม่ใช่เรื่องประเทศแล้ว
ครับอาจารย์
มันเรื่องของผู้ประกอบการบางรายที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต
อ่า ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ คือเอานั่นปนเอานี่ปนอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยมันไม่ถูก เราก็เคยเจอไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
เขาเรียงเงาะไว้สวยๆนะคะ
อ่า ตรงกลาง
แล้วพอก๊อฟซื้อปั๊บเขาก็ควักมาจากในเข่งมันไม่สวยเหมือนกับที่เขาเรียงไว้นะ
เขาก็จะหยิบ
นั่นคือความไม่ซื่อสัตย์
ไปถึงบ้านมันจะมีครึ่งหนึ่งที่เป็นแบบอ้าวมันคงเสียแล้ว
พี่เคยเจอนะก๊อฟพี่โชคดีมากเลยนะ เขากำลัง มัด ถุง เงาะให้กับคนที่ซื้อ
ครับ
นะคะ พี่ก็ถามหวานไหมเนี่ย
อ่า
หวานค่ะ ก็ตอบงี้นะ
ใช่ครับ
ตอนเขายังก้มหน้าอยู่นะแล้วก็มัดเสร็จแล้วพอเขายื่นให้กับคนที่ซื้อ
ครับ
แล้วก็สักก็เลยเป็นชื่ออุ๊ยอาจารย์ ไม่เอาค่ะอันนี้ไม่ดีไม่ดีอาจารย์คนนี้ค่ะนี่ถ้าไม่ใช่พี่วันนั้นพี่โดนซื้ออันนั้น
เนาะ เอาอย่างนี้เพื่อความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการนะอาจารย์เจ้าบอกว่าสินค้าสองรายเนี่ยเขามีชายี่ห้อหนึ่งนะครับเขาบอกชานี้ห้าร้อยกิโลปวดตบปวดปวดตรวจพบค่ามาตรฐาน เอฟ ดี เอ เนี่ยสูงเกินมาตรฐานนี่กันที่หนึ่งนะครับการที่สองพริกไทยป่นยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันร้อยกิโลปนเปื้อนสารฆ่าแมลงซึ่ง เจ้าของชาเนี่ยออกมาชี้แจงนะครับว่าได้ส่งตรวจสาร จำกัดแมลงในห้องปฏิบัติการที่มาตรฐานแล้วก่อนส่งออกและไม่พบสารตกค้างพร้อมแนบเอกสารการตรวจสอบว่าล็อตนี้เป็นล็อตที่ทำมาเฉพาะไต้หวันและไม่ใช่ล็อตที่ขายในไทยอันที่หนึ่งนะครับส่วนไล่ทิพย์เนี่ยโอ้ยละชาแหมฉันว่าจะไม่เอ่ยชื่อ เขาก็บอกว่า ข่าวต้นฉบับที่ปล่อยออกมาเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่มีชื่อไล่ทิพย์ตั้งแต่ต้นนะครับบริษัทก็เลยบอกว่าดังนั้นเนี่ย เชื่อถือไม่ได้ คือพอมันแปลมามาใส่ยี่ห้อเขาให้ ให้รายละเอียดเขาหน่อยแต่ที่อาจารย์บอกเราไม่ได้สนใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันสนใจว่ามันเป็นชื่อเนาะอาจารย์ชื่อเสียงประเทศด้วยนะทั้งสองอันเขาบอกแล้วนะว่าเขาไม่ได้ไม่มีปัญหาอะไรอ่าน
ทำอะไรก็ตามทำให้มันซื่อสัตย์สุจริตเอาไว้ดีที่สุด
ใช่ อ่านเว็บไซต์ก็เอารายละเอียดหน่อยอ่ะข่าวสุดท้ายก็ว่าไม่ได้ยาวหรอกเพราะอาจารย์ได้ตอบไปแล้วแต่ตอนหัวข้อข่าวสั้นๆกรณีคุณจีจี้ปีโป้ซึ่งตอนนี้ถือว่าเขาเป็นพระไปแล้ว
คือเราสามารถแสดงทัศนะของเราได้
ได้ครับ
นะว่าเรารู้สึกอย่างไร
ครับ
แต่ไม่ควรตำหนิเขา
อ่า
เรื่องของเขา
คืออาจารย์จะบอกว่าพอเราเห็นภาพเห็นอะไรเนี้ยคนก็เข้าไปตำหนิติเตียนว่าอย่างนั้นไม่เหมาะสมอย่างงู้นอย่างนี้
คือไม่รู้พี่ไม่ติเขานะแต่ถ้าถามพี่แบบเออพี่ว่ามันเวอร์ไปหน่อยแต่พี่ว่าทำไมทำอย่างนี้ไม่เหมาะไม่สมอะไรต่างๆพี่ไม่ว่า
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่เรา
ก็เขาสบายใจเขาอะ
อ่า
เขามีตังค์อะ
แล้วถ้าสมมติกรณีเกิดเขาตรวจพบว่ามัน ผิดเรื่องของ
เรื่องอะไร
สำนักพุทธกำลังตรวจสอบอย่างเงี้ยถ้ามันผิดอะไรสักอย่างหนึ่งเรา
อ่ะถ้าผิดก็คือผิดสิแล้วผิดเรื่องอะไร
เนาะมัน
ตอนนี้ผิดเรื่องอะไร
ผิดใจส่วนใหญ่จะเป็นผิดใจ
<laughs> ไม่รู้
ไม่ไม่ถูกใจฉันไปหมด
ไม่คือถ้าผิดพี่ถ้าเกิดเจอว่าผิดแล้วก็แจ้งความผิดมาพี่ก็ยอมรับว่าผิดได้แต่ตอนนี้เนี่ยพี่มองไม่เห็นความผิดพี่มองเห็นแค่ความเวอร์
อ่า เอาอย่างนี้ก็อ่านข้อข้อคิดเห็นของแต่ละท่านก่อนอย่างผู้อำนวยการสำนักพุทธ จังหวัดยะลาเนี่ย ก็ได้ตรวจสอบการขออนุญาตบวชก็บอกถูกต้อง
อ่า
แต่ว่าการมีการอ้างว่ารับพระราชทานพระไตรนั้นกำลังตรวจสอบอยู่นะครับมีคนไปถามพระพยอมพระพยอมก็บอกว่าตามหลักศาสนาเนี่ยนะ มันไม่มักน้อย สันโดษสมถะเรียบง่ายแต่มันคือฟู่ฟ้าหรูหราภาษาโบราณเขาเรียกแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอ่าหรือพระมหาไพวัน พระไพวันบอกว่าบ้านเมืองนี้มันมีอะไรแปลกๆให้เห็นอยู่เรื่อย นี่ นี่อันนี้ก็คือเขาบวชพระหรือเขาเข้าพิธีถวายตัวเป็นนางสนมของเมืองเมืองไหนโยม ก็คือแต่ละคนก็มีทัศนิ
ก็ยังไงก็บอกแล้วมันคนเรามองได้
ทัศนคติต่างๆกัน ครับ
อืม
แต่อย่างที่บอกแหละอาจารย์ก็บอกว่าก็เป็นเรื่องของเขา
เอ่อผิดถูกก็ให้เขาไปสืบสวนกันเองแล้วกันถ้าผิดก็บอกเราด้วยเราจะได้รับรู้
เนาะ ดังนั้นจบเรื่องนี้อย่าไปยุ่งกับเขามันเป็นเรื่องของเขาถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้เนาะ
เรารู้สึกได้
เรารู้สึกได้แต่อย่าไปตำหนิเขาเป็นเรื่องของเขาเขาอยากบวชแบบนี้เอาจริงถ้าคิดคิดดีๆอาจารย์เราก็บวชครั้งเดียว เอาให้มันตู้มคือก็ไปเป็นเหมือนกับถ้าเราเป็นเจ้าของละ
จะบอกให้นะ
ครับอาจารย์ครับ
พี่เคยไปงานบวชแต่ที่ไม่เวอร์เท่านี้นะ
ครับ
พี่ยังนึกในใจเลย สิบห้าวัน ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอพี่ยังคิดเลย
ก๊อฟเนี่ยก๊อฟบวชที่วัดบวรไม่ต้องทำอะไรเลยอาจารย์ตอนเช้าพระจะนัดมา โกนหัวที่หน้าหน้ากุฏิพระเสร็จปุ๊บตอนบ่ายเดินวนสามรอบ แล้วทำพิธีปุ๊บเสร็จเลย
ที่พี่บอกจึงทำคนนี้เชียวหรือก็คืองานเลี้ยงกลางคืน
อ๋อโอ้โหนั่นโหดมากก็เคยเห็นก็เคยไป
นั่นไงตรงนี้บางทีเราพอถามบวชกี่วันคะ สิบวันสิบห้าวัน เลี้ยงโต๊ะจีนกันขนาดนี้อะไรอย่างนี้มันมีเยอะ
ตอนตอนเด็กๆก็เคยเห็นเขาจะเหมือนเขาจะโกนหัววันเนี้ยตอนตอนบ่ายๆแล้วตอนเย็นเขาจะเลี้ยงกันแล้วจะบวชพรุ่งนี้เช้า
บางคนเขาเชิญคนทั้งหมู่บ้านเลยนะ
อุ้ยไม่ต้องอะไรละงานพี่ชายก็บ่ะพ่อเอาแต่วงมาอันนึงแม่เอากองยาวมาอันนึงโบสถ์เล็กมากอุตส่าห์เอากองยาวกับแต่วงอ่ะเอาไว้ท้ายท้ายสุดก็เดินมาชนกันมันขึ้นอยู่กับเรื่องของเขานะอาจารย์เนาะ
ก็ถึงบอกไงใครเขาพอใจจะทำอะไรก็ไปปล่อยปล่อยเขาเหอะ
ดังนั้นถ้าไม่ถูกใจเราเก็บไว้ในใจอย่าไปวิจารณ์เขามันก็เป็นเรื่องของเขานะคุณผู้ชมอ่ะมาตอบคำถามจากผู้ชมทางบ้านดีกว่าส่งขึ้นมามีเวลาได้กี่คำถามทีมงานบอกด้วยอ่ะส่งขึ้นมานะครับคุณผู้ชมที่ส่งมานี่ไง
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว ที่ออกมาร่วมมักบอกว่าประเทศไทยไม่ให้เสรีภาพในการใช้ชีวิตเช่นคำนำหน้าการจดทะเบียนสมรสไม่ได้อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
เขากำลังดำเนินการอยู่
มันดีขึ้น
ใช่ แต่ทุกอย่างมันต้องมีข้อพิจารณา
อ่า
นะคะอย่างเช่นเขากำลังห่วงว่า ถ้าแปลงแล้วเนี่ยมันมีความได้เปรียบในความเป็นผู้ชายแต่ดั้งเดิมเช่นกีฬา
ครับ อ่า อ่า
สมมติก็เป็นผู้ชาย
ใช่เราก็จะมีโครงสร้างที่ใหญ่อยู่แล้ว
แล้วก็ไปแปลงเพศ แล้วก็เป็นเป็นนางสาวปั๊บ นะคะ
ก็ไปแข่งกีฬาผู้หญิง
แล้วไปแข่งกีฬาผู้หญิงก็ได้เปรียบเพราะความเป็นผู้ชาย
ใช่เราก็จะแข็งแรงกว่า
อันนี้เขาก็ยังพิจารณาอยู่ว่าจะทำยังไง
พิจารณาอยู่
นะ
ไม่ได้ไม่ทันใจอ่ะอาจารย์ นี่ที่ต้องพูดเรื่องนี้เนี่ยคนเนี้ย เจ็ดสิบปีผ่านไปอ่ะผ่านมาหมดแล้วอ่ะตั้งแต่ ไม่ได้รับการยอมรับทำแล้วโดนด่า อาจารย์มองว่าณวันนี้พวกเรา ดีขึ้น
Paradise ครับ ประเทศไทยเป็นสวรรค์ชาวเกย์ค่ะ อย่าคิดอะไรมาก เราได้อะไรเยอะกว่าใครเยอะละ
เด็กๆเขาบอกว่าปากว่าตาขยิบทำเป็นพาราไดซ์ถึงเวลาจริงก็ไม่รับสมัครกีดกันอาชีพนู่นนี่นี่นั้น
เอา เสรีภาพส่วนบุคคลไหม
ขอบคุณครับเพราะก็จะบอกอย่างที่อาจารย์บอกบางที่เขาไม่เอาไงมันก็เป็นปกติแล้วมันก็มี
ก็เสรีภาพของเขาไหมอ่ะ
มัน มันจะมีมนุษย์บางคนที่มันเกลียดตุ๊ด
เราเรียกหาเสรีภาพของเราแต่เรากลับให้นายจ้างไม่มีเสรีภาพในการเลือกเราเหรอ
ใช่ เราก็ต้องเปลี่ยนบริษัทไปทำที่อื่นสิเนาะ
เออก็เขาไม่เอาก็ไม่เอาสิจบ
แล้วคนส่วนใหญ่อย่างที่เราคุยกับอาจารย์เขาตัดสินจากที่เดียวอ่ะสมมติเขาไปเจอที่เนี่ยปฏิเสธประเทศไทยยังไม่ให้สิทธิ์เพราะฉันไปสมัครที่นี่มามันไม่รับฉัน
ซึ่งร้อยที่อาจจะเป็นอย่างนั้นแปดที่
เนาะอย่าตัดสินจาก
ก็เห็นกระเทยก็ได้ทำงานดีๆกันเยอะแยะนี่
โอ้ยคุณผู้ชมสมัยก่อนตอนสมัครงานเนี่ย ก๊อฟจบมหาลัยยังแต่งหญิงอยู่นะอาจารย์แต่พอทำงานต้องแต่งผู้ชายเพราะเราหางานไม่ได้ในยุคในยุคก๊อฟนะห่างจากดรเสรีสามสิบปีนะยุคนี้เรามีผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่เป็นกระเทย
เรามีเภสัชกร
เรามี เรามีครูเรามีทุกอาชีพแทบทุกอาชีพที่ยอมรับ
เออเพราะฉะนั้น
ดังนั้น เอาเหอะมันทำได้อีกแต่มันก็ยังรอนะเขาก็
อย่าไปเอาไอ้การที่มันมีที่ถูกปฏิเสธบางที่แล้วมาสรุปว่านี่คือประเทศไทยไม่ใช่
จาก ยุคหนึ่งนี่บอกว่าพาราไดซ์นี่สักยุคสามสวรรค์ไปมาหมดแล้วจริงๆนะอ่ะข้อความต่อไปเซ็นข้อความต่อไป รุ้งกับเพนกวินเคยยื่นหนังสือแล้วจะยื่นอะไรกันนักกันหนาม็อบหมดมุกแล้วครับไม่รู้จะเดินต่ออย่างไร ปล่อยตากน้ำค้างสักพักเดี๋ยวก็เหนื่อยกลับบ้านเอง
เดี๋ยวเขาก็คิดอย่างอื่นไปเรื่อยๆ เพราะเขายังไม่ยอมแพ้ไง
แต่ก็ไม่ชอบที่ว่ามันมาใกล้เช่นสำหรับส่วนตัวนี่อย่างอย่าง
ใช่แต่มันไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับวังและวัดพระแก้วเลยเพราะนี่เป็นสมบัติของชาติ
อย่างวันเนี้ยอย่างอย่างวันเนี้ย มันมีเรื่องการเอาเลเซอร์แฉะสายเข้าไปอะไรเงี้ย
ไม่ควรอันนี้ไม่ควร
เนาะมันก็เลยปล่อยไม่ได้
และสำคัญจดหมายที่เขียนไปเนี่ยนะ ถ้าคุณขอร้องไปดีๆนะไม่ต้องใช้ราชาศัพท์ก็ได้นะแต่ถ้าภาษาคุณสุภาพไม่เป็นไรพี่กลัวว่าจะมีข้อความไม่สุภาพ
กลัวมากๆ
และจะมีข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จอยู่ในนั้นด้วย นะคะ
อ่ะปล่อยไม่ได้หรอกครับก็ต้องทำดำเนินการกันต่อไปนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
อ่ะมีข้อความอีกมาส่งส่งขึ้นมาเลยครับ อ๋อปิดได้แล้วอ่ะวันนี้เราเข้าช้าเราก็ออกช้าหน่อยและอาจารย์เสรีก็จะกลับบ้านช้าด้วย <laughs> เพราะเราจะต้องอ้อมกันอาจารย์ฝากอะไรค่ำคืนนี้หน่อยก็ว่าทุกคนยังกังวลเรื่องม็อบแน่ๆ
คือสถานการณ์เวลานี้นะคะมองอะไรให้ครบด้านนะคะ อย่าเลือกมอง ถ้าเราเลือกมองเลือกฟัง เราก็จะกลายเป็นคนที่ ตะกะพิการเพี้ยนแล้วก็ไม่มีเหตุผลค่ะ
เนาะมองรอบด้านมองให้ลึกแล้วค่อยตัดสินวันนี้เวลาหมดแล้วครับอาจารย์เสรีกอล์ฟและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ